ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมที่ช่องแทนคุณ รถดั้มงอแงนะครับ ก็วันนี้ รื้อป่านะครับ ก็ ปล่อยไอ้รอรอนานนะครับ เข้าป่าครับวันนี้ ไอ้แขนลายก็ ขุดดินเช่นเคยนะครับ ก็ที่แปลงนี้เป็นของผู้กองผู้กองอะไรไม่รู้นะครับ แต่ ซื้อใหม่นะครับ แปลงนี้แปดไร่นะครับ แต่ แมคโครเจ้าหนึ่งเข้ามาทำแล้วครับ แต่เป็นรถ พี ซี เจ็ดสิบแปดนะครับ ทำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยให้ทีมงานเราเข้ามาทำต่อนะครับ นี่ครับ เป็นงานถนัดของฮิตาชิเลยนะครับ งานแบบนี้ ก็ช่วงนี้งานก็พอได้ทำนะครับ เรื่อยๆนะครับสำหรับทีมงานเรา งานไม่เยอะนะครับ แต่มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจตีป่านะครับ หรือว่าขุดสระถมที่นะครับ หรือว่า อยากได้หินลูกรังนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สี่ นะครับ ติดต่อผ่านทีมงานเราโดยตรงนะครับ มีส่วนลดให้เยอะนะครับ ก็เราทำงานตามราคางานนะครับ ไม่ใช่ว่า รับแพงๆแล้วทำไม่ได้คุณภาพนะครับ หรือว่ารับถูกๆทำคุณภาพเยอะก็ขาดทุนนะครับ เราต้องเอาความจริงเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับทีมงานเราครับ ก็จะไม่บอกนะครับว่า คลิปนี้ก็จะไม่บอกว่าทำงานอยู่แถวไหนนะครับ ก็มีเหตุผลนะครับ สาเหตุที่ไม่บอกนะครับ ก็ เห็นเป็นป่าแบบนี้มีโฉนดนะครับไม่ใช่ที่หลวงที่สปกนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับ ก็ เขาจะรื้อปลูกไร่มันนะครับหรือว่า ปลูกต้นยางก็ไม่รู้นะครับ น่าจะปลูกมันนี่มากกว่านะครับ โอ้เจอตอสองสามตอไปไม่เป็นเลยครับ ต้องหยุดอยู่กับที่นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับก็ฝากทุกๆคนนะครับ ติดตาม YouTube ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ